นี้พวกเราก็ถือว่า เป็นผู้หนึ่งที่ประกาศตัวประกาศตน ว่าจะทำใน สิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่ตัวเองจะมีความรู้ความสามารถและมีพลังในการกระทำ เราเป็นผู้ถือศีล เราเป็นผู้พยายามที่จะอุทิศผลบุญและพยายามที่จะช่วยเหลือ เท่าที่มีโอกาสและ มีความสามารถบัดนี้ก็ขอให้เหล่าดวงวิญญาณทั้งหลาย เทพเทวดาที่อยู่บนสวงสวรรค์ที่คอยประทานพรให้ประเทศนี้เป็นประเทศแห่งบุญแห่งกุศลเป็นประเทศแห่งการมีอริยบุคคล เหล่าพรหมทั้งหลายที่พากันมาเกิดมาบำเพ็ญเพียร บรรดาเทพเทวดาบนสวงสวรรค์พากันมาสร้างบุญสร้างกุศลสร้างวัดวาอาราม รวมทั้งถึงผู้ที่ได้เสียสละทรัพย์สินเงินทองทั้งที่ เป็นมนุษย์และผู้ที่ ล้มหายตายจากไปด้วยความหวังว่าดินแดนแห่งนี้ จะเป็นดินแดนที่จะรักษาไว้ซึ่งพระพุทธศาสนา ให้ผู้คนพ้นจากอันตราย ให้ผู้คน ได้เห็นแสงแห่งธรรมได้มีโอกาสไปเกิดในยุคอันศรีวิไลเข้าสู่การเป็นผู้บรรลุธรรมในที่สุด ก็ขอให้เราทั้งหลายและเราเทวดาบนสวงสวรรค์ ได้ตั้งจิตตั้งใจเพิ่มพลังจิตของตนเองตั้งแรงอธิษฐานบุญกุศลนี้ที่เราได้ทำ ต่อพระพุทธเจ้าทุกๆองค์ทั่วทั้งจักรวาล รวมกระทั่งถึงพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอริยสงฆ์พระอรหันต์ทั้งหลาย ที่ได้เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วแต่พลังศักดิ์สิทธิ์ก็ยังมีอยู่ จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีมนุษย์ที่ประกอบคุณงามความดี ได้รักษาศีลได้ทำทานได้ตั้งแรงอธิษฐานได้สร้างบารมีเพื่อจะให้เกิดเป็นกำลังใจปัดเป่าเสนียดจันไรรวมกระทั่งถึงอาถรรพ์อาเพศทั้งหลาย ให้หมดสิ้นไปจากดินแดน อันประเสริฐแห่งนี้ประเทศสยามดินแดนสุวรรณภูมิที่ตั้งของพระพุทธศาสนา จนกระทั่งถึงยุคอันประเสริฐ ทุกคนเมื่อได้เข้าใจแล้ว ก็จะได้ เพิ่มความ เข้มแข็งในจิตใจ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอตั้งสัจจะอธิษฐาน
ขอตั้งสัจจะอธิษฐาน
ว่าจะช่วยเหลือ
ว่าจะช่วยเหลือ
ประเทศสยาม
ประเทศสยาม
ประเทศไทย
ประเทศไทย
ดินแดนสุวรรณภูมิแห่งนี้
ดินแดนสุวรรณภูมิแห่งนี้
ให้เป็นที่ตั้ง
ให้เป็นที่ตั้ง
ของพระพุทธศาสนา
ของพระพุทธศาสนา
ให้ยืนยาว
ให้ยืนยาว
ตลอดอายุ
ตลอดอายุ
ของพระพุทธศาสนา
ของพระพุทธศาสนา
เพื่อรองรับ
เพื่อรองรับ
เหล่าผู้บำเพ็ญเพียร
เหล่าผู้บำเพ็ญเพียร
ที่จะมาเป็น
ที่จะมาเป็น
พระอริยสงฆ์
พระอริยสงฆ์
พระอรหันต์
พระอรหันต์
พระโพธิสัตว์เจ้า
พระโพธิสัตว์เจ้า
และพระพุทธเจ้า
และพระพุทธเจ้า
บัดนี้
บัดนี้
ขอให้เทพธิดาทั้งหลาย
ขอให้เทพเทวดาทั้งหลาย
ได้ตั้งอกตั้งใจ
ได้ตั้งอกตั้งใจ
ดวงวิญญาณทั้งหลาย
ดวงวิญญาณทั้งหลาย
ให้เกิดขวัญกำลังใจ
ให้เกิดขวัญกำลังใจ
ที่จะประกอบพิธี
ที่จะประกอบพิธี
เพื่อน้อมถวาย
เพื่อน้อมถวาย
ของอันประเสริฐ
ของอันประเสริฐ
ของอันศักดิ์สิทธิ์
ของอันศักดิ์สิทธิ์
และ
และ
แรงอธิษฐาน
แรงอธิษฐาน
เพื่อให้
เพื่อให้
ประเทศแห่งนี้
ประเทศแห่งนี้
มีความผาสุก
มีความผาสุก
อุดมสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์
ในปัจจัยสี่
ในปัจจัยสี่
จิตใจของผู้คน
จิตใจของผู้คน
เป็นผู้มีธรรมะ
เป็นผู้มีธรรมะ
เกรงกลัวต่อบาป
เกรงกลัวต่อบาป
ละอายต่อบาป
ละอายต่อบาป
เป็นผู้บำเพ็ญบารมี
เป็นผู้บำเพ็ญบารมี
ได้ญาณอันสูงสุด
ได้ญาณอันสูงสุด
ในที่สุด
ในที่สุด
ก็จะเข้าสู่
ก็จะเข้าสู่
ยุคศรีวิไล
ยุคศรีวิไล
เข้าสู่
เข้าสู่
มรรคผลนิพพาน
มรรคผลนิพพาน
และข้าพเจ้าทั้งหลาย
และข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอนำของอันประเสริฐ
ขอนำของอันประเสริฐ
มอบให้เป็นสมบัติ
มอบให้เป็นสมบัติ
ต่อเหล่าดวงวิญญาณน้อยใหญ่
ต่อเหล่าดวงวิญญาณน้อยใหญ่
ที่เคยช่วยเหลือประเทศไทย
ที่เคยช่วยเหลือประเทศไทย
ประเทศสยาม
ประเทศสยาม
กอบกู้จนเป็นเอกราช
กอบกู้จนเป็นเอกราช
และประดิษฐาน
และประดิษฐาน
พระพุทธศาสนา
พระพุทธศาสนา
ให้ยืนยาว
ให้ยืนยาว
จนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบัน
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
สมบัติอันมี
สมบัติอันม
พีระพุทธร
พูระพุทธรูป
ป พระไตรจีวร
พระไตรจีวร
อัฐบริขาร
อัฐบริขาร
เครื่องบูชาบวงสรวง
เครื่องบูชาบวงสรวง
อาหารการกิน
อาหารการกิน
ของใช้ทั้งหลาย
ของใช้ทั้งหลาย
ให้เป็นสมบัติของท่าน
ให้เป็นสมบัติของท่าน
และขอ
และขอ
เป็นตัวแทน
เป็นตัวแทน
อาราธนา
อาราธนา
อัญเชิญพระรัตนตรัย
อัญเชิญพระรัตนตรัย
ให้มาเป็นประธาน
ให้มาเป็นประธาน
เพื่อรับข้าวของ
เพื่อรับข้าวของ
อันบริสุทธิ์
อันบริสุทธิ์
อันประเสริฐ
อันประเสริฐ
ของเหล่าดวงวิญญาณ
ของเหล่าดวงวิญญาณ
และของพวกข้าพเจ้า
และของพวกข้าพเจ้า